อะไรปากกึ่งเธอเป็นอะไร หิวอะไร
กิน กินโทรศัพท์ได้ไหม
อดัมมึงจัดการคนนั้นไปก่อนนะแป๊บหนึ่ง
กูไม่ใช่อาดามไว้กูเมีย
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลข้าวข้าว
ไหนไหนข้าวล่ะ
โอ้
หนูดูที่ตาดู
ยไม่เตรียมพร้อมอะไรเลย
ฟังนะหนูดูตาซ้ายหนูอ่ะที่ตาซ้ายหนูด้านล่างจะมีแบบเป็นเลขเขียน
เอาไป กินได้ยัง
โอเคค่ะเลขไหนคะ
เลขด้านล่างมันจะเขียนว่า ไอ ดี ตามด้วยตัวเลข หนูเห็นไหม
ที่ ไอดีตามด้วยตัวเลขแป๊บนึง
กินได้ยัง
อ่าใช่ที่ตาซ้ายดูที่ตาซ้ายตัวเองสิ
นะคะ แป๊บนึง หนูหลับตาขวาอยู่ค่ะตอนนี้
เออลองหลับตาขวาดูเลย
กินได้ยัง
ทำยังไงล่ะ
กินได้หรือยังโอเค
ยังเลยค่ะ หนูหลับตาขวาอยู่หนูมองไม่เห็นเลย
ดู แล้วเหรอ
ฟังฟังหนูฟังพี่ฟังพี่ก่อน
แป๊บนึงค่ะ
โอ้ย
หนูดูที่ตาซ้ายหนูมันจะเขียนเป็นตัวเลขเขียนว่า
ค่ะ
ไอ ดี แล้วก็ตัวเลขอะ
หนูดูอยู่ค่ะตาซ้าย
ตาอ่าเขียนเลขมันเขียนว่า
ว่าแต่เธอชื่ออะไรอะ
ไอ ดี ไหนอะ
เหรอชื่ออะไร
เอ้า
เอ้
ไอ้ปากกึ่ง
ย
เอ้ยใจเย็นพี่ไม่ได้ว่าอะไรพี่แค่ถาม
ชื่ออะไร
<laughs> คุณพี่น้องกลัวเป็นลมค่ะอีกนิดนึงน้องจะ
หนูไม่หนูหนูไม่เป็นลมหนูไม่ตายหนูฟังพี่มัน
ทำไม
ค่ะ
แค่อาการหิว
ค่ะค่ะเมื่อวานนี้หนูเป็นค่ะหนูไปฟื้นอยู่โรงพยาบาล
โอ้หนู
เฮ้ยโอเคหนูไม่หิวแล้วคุณพี่หนูน้องโอเคค่ะขอบคุณมากๆ
เก่งมากหนูกินข้าวได้แล้วเฮ้ยพวกมึงปรบมือดิเขากินข้าวไปแล้วเว้ย
เย้
ขอบคุณมากค่
เฮ้
กินข้าวได้แล้วเย
ะ
โตมาได้ไงวะป่านนี้แม่งไม่สมนามสกุลไฮยีน่าเลย
้ เฮ้ยเขาไม่ได้พา บริการพาทหารองครักษ์มาด้วยละมั้ง
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเราเป็น
ปกตินี่ ขออนุญาตถามครับ
ค่ะ
ปกตินี่เอ่อคนดูแลคนนี้ต้องเคี้ยวข้าวแล้วก็ถุยใส่ปากหรือเปล่าครับ
กินเป็นฟางอัดเม็ดค่ะ ค่ะ มีจำหน่ายเอาไหมคะเราอยากลองอมสักเม็ดไหมคะฟางอัดเม็ด
อ๋อ ก็ว่า
เอาไหมคะ
ก็ว่าทำไมถึงนามสกุลว่าหมานั่นเอง
คือปกติ เวลาปกติตื่นมาอย่างเงี้ยค่ะจะเดินเดินจิบน้ำค้าง ในสนามหญ้าหน้าบ้านแล้วก็เล็มหญ้าไปด้วยปกติไม่เคยออกมาทานข้าวนอกบ้านนี่พอออกมาเดินปุ๊บน้ำตาลเลยตกค่ะ
อันนี้เป็นเต่าหรือเปล่าครับหรือเป็นตัวอะไร
ค่ะ ก็คือเป็นเป็นคนนี้แหละค่ะแต่แต่ว่าเราชอบทานน้ำค้างแล้วก็เราชอบทานหญ้าอ่อน
พี่ก็ไม่รู้ ชอบกินหญ้าอ่อน
ค่ะ
หนูชอบกินหญ้าอ่อนใช่ไหม
จะกลับยังไงเนี่ย
ไม่คือแล้วแกมายังไงเนี่ยไอ้ข้าง
ค่ะ
กูยังไม่รู้เลยตอนเนี้ยกูงงไปหมดแล้ว
หลังเนี่ย ก็ไม่ต่างกันเนี่ย
ไปดีกว่านี้พวกนี้แหละเนี่ย
เอางี้เราทำไงกันดีอะ
เดี๋ยวก็เดินตามกูมาอีกกูเดินแล้วกูทิ้งพวกนี้ดีกว่ากูไม่เอาพวกมึงแล้ว
ว่าไง
กูเบื่อพวกมึงมาก เดี๋ยวก็เอากระโปรงกูไปทำอะไรเดี๋ยวก็มุดเข้าไปดูนู้นนี้
กระโปรงตัวเอง
แล้วทางนี้ก็ไม่มีรถสักคันเดียว
มันเป็นพื้นต่างระดับด้วย
นี่นี่กูจะไปข้ามสะพาน
ไม่ทราบว่านี้ใส่ส้นสูงหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ใส่เลยค่ะพอดีว่าวันนั้นไปงานราตรีสโมสรแล้ว
ไม่ถามถามวันเนี้ยครับ วันเนี้ย วันเนี้ยได้ใส่ส้นสูงมาไหม
ค่ะ ไม่ได้ใส่ค่ะลืมไว้ตอนเที่ยงคืนพอระฆังดังเป้งแล้วก็เลยลืมไว้ตรงบันไดค่ะแล้วทีนี้ยังไม่มีใครมาตามหารองเท้ามาให้เลยก็เลยไม่มีรองเท้าใส่ค่ะอีกนิดนึงเดี๋ยวจะต้องต้องมีคนมาตามหาแล้วก็รองเท้ามาให้ค่ะเป็นรองเท้าแก้ว
เฮ้ย เฮ้ยคุณชื่ออะไรนะ
ชื่อคาร่าค่ะ
ไม่ไม่ใช่ลาพัญญาใช่ไหม
ลาเพนเซลหรือเปล่าคะ
ที่ลาพันเซมันต้องผมยาวนี่หว่า ลองใช้ชีวิตเองดูซิว่าคุณจะใช้ชีวิตเองได้หรือเปล่า
เนี่ยกูอยากใช้เองอยู่พวกมึงก็เดินตามกูกันอยู่ได้